พวกเขาเดินทางเงียบๆต่อไปอีก2 วัน ชายนักเล่นแร่แปรธาตุระวังตัวมากขึ้น เพราะพวกเขากำลังเข้าใกล้สมรภูมิที่มีการสู้รบรุนแรงกว่าที่อื่นๆ ส่วนเด็กหนุ่มก็พยายามฟังสิ่งที่ใจของเขาบอก ใจของเขาช่างเข้าใจยาก เมื่อก่อนร่ำแต่จะหนีไป แต่บัดนี้กลับอยากทำทุกอย่างเพื่อไปให้ถึง บางครั้งมันเล่าเรื่องราวความคิดถึงบ้านอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมง บางครั้งก็ตื้นตันกับดวงอาทิตย์ขึ้นในทะเลทราย และทำให้เด็กหนุ่มต้องแอบร้องไห้ หัวใจของเขาเต้นแรงยามที่ใจบอกเขาเรื่องขุมทรัพย์ และเต้นช้าลงยามที่สายตาของเด็กหนุ่มจมหายไปในขอบฟ้าที่ไร้จุดสิ้นสุดของทะเลทราย แต่มันไม่เคยนิ่งเงียบ แม้เด็กหนุ่มไม่ได้พูดกับชายนักเล่นแร่แปรธาตุเลยก็ตาม ทำไมเราจึงต้องฟังเสียงของใจครับ เด็กหนุ่มถามขึ้นเมื่อพวกเขาหยุดพักแรมกันวันนั้น เพราะใจอยู่ที่ไหนขุมทรัพย์ก็อยู่ที่นั่น ใจของผมอยู่ไม่นิ่งเลยเด็กหนุ่มบอก มันมีความฝันมันอ่อนไหวและมันกำลังตกหลุมรักผู้หญิงแห่งทะเลทรายคนหนึ่ง มันจะเอาโน่นเอานี่และไม่ปล่อยให้ผมได้หลับได้นอนมาหลายคืนแล้ว เมื่อนึกถึงเธอ ดีแล้วใจของเจ้ามีชีวิต ฟังสิ่งที่มันจะบอกต่อไปเถอะ3 วันถัดมาทั้งคู่เดินผ่านนักรบ2 คน และเห็นนักรบคนอื่นๆที่ขอบฟ้า ใจเด็กหนุ่มเริ่มพูดถึงความกลัว มันเล่าเรื่องที่ได้ยินจากจิตของโลกให้เขาฟัง เรื่องราวของคนที่ออกตามหาขุมทรัพย์ของตนแล้วไม่พบ บางครั้งเด็กหนุ่มอดรู้สึกกลัวไม่ได้ เมื่อคิดว่าอาจไม่พบขุมทรัพย์ หรืออาจเอาชีวิตมาทิ้งกลางทะเลทราย บางครั้งมันก็บอกเด็กหนุ่มว่ามันพอใจแล้ว เพราะมันได้พบความรักและได้เหรียญทองคำมามากมาย ใจของผมมันทรยศ เด็กหนุ่มบอกชายนักเล่นแร่แปรธาตุ เมื่อพวกเขาหยุดพักเพื่อให้ม้าได้พักสักเล็กน้อย มันไม่อยากให้ผมไปต่อ นั่นเป็นสิ่งที่ดีชายนักเล่นแร่แปรธาตุตอบ เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าใจของเจ้ามีชีวิต การมีความกลัวที่จะแลกความฝันกับสิ่งที่ได้มาแล้วทั้งหมดเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าอย่างนั้นผมต้องฟังใจของผมไปเพื่ออะไร เพราะว่าเจ้าไม่มีวันทำให้มันเงียบเสียงนะสิ แม้เจ้าแซงไม่ฟังสิ่งที่มันพูด มันก็ยังอยู่ในตัวของเจ้าอย่างนั้น และจะพูดอยู่ตลอดเวลาซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่ามันคิดอย่างไรเกี่ยวกับชีวิตและโลกนี้ แม้ว่ามันทรยศอย่างนั้นหรือ การทรยศคือการจู่โจมที่เจ้าไม่ทันคาดคิด หากรู้จักใจของตัวเองดี มันจะไม่มีวันทำเช่นนั้นได้ เพราะเจ้าจะรู้ว่าความฝันและความต้องการของตัวเองคืออะไร และรู้ว่าจะจัดการสิ่งเหล่านั้นอย่างไร ไม่มีใครหนีใจตนเองพ้น ฉะนั้นจงฟังสิ่งที่มันพูด เพื่อจะได้ไม่ถูกจู่โจมโดยไม่ทันได้ตั้งตัว เด็กหนุ่มฟังใจของตัวเองต่อระหว่างที่พวกเขาเดินทางไปในทะเลทราย เขาได้รู้จักกับดักและเล่ห์กลของมัน และยอมรับสิ่งที่มันเป็น เขาเลิกหวาดกลัวและเลิกคิดถอยกลับ เพราะบ่ายวันหนึ่งใจของเขาบอกว่ามันกำลังยินดี แม้ฉันจะชอบบ่นไปบ้างใจของเขาพูด นั่นเพราะฉันเป็นใจของมนุษย์ และใจของมนุษย์มักเป็นเช่นนี้ มันกลัวการทำความฝันอันยิ่งใหญ่ทั้งหลายให้เป็นจริง เพราะคิดว่าตัวเองไม่สมควรได้รับหรือทำไม่ได้ พวกเราใจของมนุษย์ หวาดกลัวเพียงนึกถึงความรักที่จากเราไปตลอดกาล นึกถึงช่วงเวลาที่คงจะดีแต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น คิดถึงขุมทรัพย์ที่น่าจะค้นพบแต่กลับถูกซ่อนไว้ใต้ผืนทรายตลอดกาล เพราะเมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น พวกเรามักเจ็บปวดเหลือประมาณ ใจของผมกลัวความเจ็บปวด เด็กหนุ่มบอกชายนักเล่นแร่แปรธาตุในค่ำคืนหนึ่ง ขณะพวกเขามองดูเวิ้งฟ้าที่ไร้ดวงจันทร์ บอกใจของเจ้าสิว่าการกลัวความเจ็บปวดเลวร้ายยิ่งกว่าความเจ็บปวดเสียอีก และไม่มีใจดวงใดเจ็บปวดเมื่อออกตามหาฝันของตนเอง เพราะแต่ละขณะของการตามหาคือช่วงเวลาของการได้พบพระเจ้าและความเป็นนิรันดร์ แต่ละขณะของการตามหาคือช่วงเวลาแห่งการพบพระเจ้าเด็กหนุ่มบอกใจของตัวเอง ขณะที่ฉันออกตามหาขุมทรัพย์ของฉันทุกๆวัน เป็นวันที่สดใสเพราะฉันรู้ว่าแต่ละโมงยามคือส่วนหนึ่งของความฝันที่จะค้นพบ ฉันได้ค้นพบสิ่งต่างๆที่คงไม่ได้เห็น หากฉันไม่กล้าที่จะลองทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคนเลี้ยงแกะ แล้วใจของเขาก็สงบตลอดบ่าย กลางคืนเด็กหนุ่มนอนหลับสนิทและเมื่อเขาตื่นขึ้นมาใจของเขาเริ่มเล่าเรื่องราวที่ได้ยินมาจากจิตของโลก มันบอกว่ามนุษย์ทุกคนที่มีความสุข คือคนที่นำพระเจ้ามาด้วยภายในและความสุขหาได้จากเม็ดทรายธรรมดาธรรมดาเม็ดหนึ่งในทะเลทราย เช่นเดียวกับที่ชายนักเล่นแร่แปรธาตุเคยว่าไว้ เพราะเม็ดทรายคือช่วงเวลาหนึ่งของการสร้างโลกเช่นกัน และจักรวาลใช้เวลานับล้านล้านปีเพื่อรังสรรค์มันขึ้นมา มนุษย์แต่ละคนบนผืนแผ่นดินต่างมีขุมทรัพย์ที่คอยพวกเขาอยู่ ใจของเขาบอก หัวใจพวกเราไม่ค่อยพูดเรื่องขุมทรัพย์นี้นัก เพราะคนไม่ต้องการจะค้นพบมันอีก พวกเราพูดเรื่องขุมทรัพย์เฉพาะกับพวกเด็กๆเท่านั้น หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้ชีวิตนำแต่ละคนไปตามทางของตนเอง แต่น่าเสียดายที่มีน้อยคนเดินตามเส้นทางที่วาดไว้เพื่อพวกเขา ซึ่งก็คือเส้นทางของชะตาชีวิต และเป็นหนทางแห่งความสุข คนส่วนใหญ่เห็นว่าโลกเป็นสิ่งหนึ่งที่คุกคามเขา ด้วยเหตุนี้โลกจึงกลายเป็นสิ่งที่คุกคามขึ้นมาจริงๆ ดังนั้นพวกเราใจของมนุษย์จึงพูดแผ่วเบาลงทุกที แต่เราไม่เคยเงียบ และเราภาวนาไม่ให้ใครได้ยินคำพูดของเรา เพราะเราไม่อยากให้มนุษย์เจ็บปวดที่ไม่ทำตามที่ใจบอก ทำไมใจถึงไม่บอกมนุษย์ว่าควรเดินตามฝันของตัวเองล่ะครับ เด็กหนุ่มถามชายนักเล่นแร่แปรธาตุ เพราะหากทำเช่นนั้นใจนั่นแหละที่เจ็บปวดที่สุด ใจไม่ชอบความเจ็บปวด เด็กหนุ่มเข้าใจใจของตัวเองนับตั้งแต่วันนั้น เขาขอร้องมันว่าอย่าได้ทอดทิ้งเขา ขอให้มันบีบรัดและส่งเสียงเตือนในยามที่เขาอยู่ห่างจากความฝัน เขาสาบานว่าทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเตือนนี้เขาจะปฏิบัติตาม คืนนั้นเด็กหนุ่มเล่าเรื่องทั้งหมดให้ชายนักเล่นแร่แปรธาตุฟัง ชายนักเล่นแร่แปรธาตุจึงรู้ใจของเด็กหนุ่มได้กลับไปยังจิตของโลกแล้ว ตอนนี้ผมต้องทำอะไรต่อไปครับ เด็กหนุ่มถาม มุ่งไปยังพีระมิด ชายนักเล่นแร่แปรธาตุตอบ และเอาใจใส่กับสัญญาณต่อไป ตอนนี้ใจของเจ้าเผยให้เห็นขุมทรัพย์แล้ว มันคือสิ่งที่ผมจำเป็นต้องรู้ใช่ไหม ไม่ใช่นะชายนักเล่นแร่แปรธาตุบอก สิ่งที่เจ้ายังไม่รู้คือก่อนที่จะทำความฝันให้เป็นจริง จิตของโลกจะทดสอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เรียนรู้มาตลอดการเดินทาง ที่ทำเช่นนั้นไม่ใช่เพราะจิตของโลกชั่วร้าย แต่เพื่อให้เราเอาชนะบทเรียนจากประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ในระหว่างการเดินทางสู่ความฝัน ทว่านี่มักเป็นช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่เลิกล้มความพยายาม นี่คือสิ่งที่เราเรียกโดยภาษาแห่งทะเลทรายว่า ตายเพราะความกระหายขณะที่ต้นอินทผลัมปรากฏให้เห็นตรงขอบฟ้า การแสวงหาเริ่มต้นด้วยโชคของมือใหม่เสมอ และมักจบลงด้วยการพิสูจน์ตนเองของผู้ชนะ เด็กหนุ่มนึกถึงสุภาษิตโบราณในบ้านเกิดของเขาบทหนึ่ง สุภาษิตบอกว่าช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด คือช่วงเวลาก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น